สว่างจ้าเลย ต้องทำทางแล้ว ดีออกไปไหม เอ้าเหี่ยวแล้ว โอ้ย ยังไฟบ่ฮอดใส่อยู่ อุ้ย นี่ไหม ทำทางออกบ้าน ดี ไปละเด็กน้อย ถือสโนว์บอร์ดไปละ ถือสโนว์บอร์ดไปเล่น รถตักหิมะทำงาน ทุกคนตามเข้ามาอยู่ในร้าน 20 นาทีแล้ว 20 นาทีก็เดินดูนั่นดูนี่ มะละกอไม่กล้าเสี่ยงซื้อกะจะกินมะละกอสุกครั้งหนึ่ง ซื้อไปขมมาก เลือกเงาะกัน 130 โครน เอาเนื้อแดงๆนะคะ เนื้อช้ำๆ ลูกช้ำๆเลย มันจะได้หวาน อันนี้หาซื้อกินได้ง่ายมาก ทุเรียนเทศ ทุเรียนน้ำ อันนี้มักซีดา นั่นกล้วยแดง กล้วยอะไรนะ <laughs> มันมีชื่ออยู่ กล้วยแดง <laughs> อ๋อตอนนี้จำชื่อไม่ได้นะ ที่เมืองไทยเราก็มีนะ แต่เฉพาะบางพื้นที่ที่ นิยมปลูกกัน กล้วยนาคเหรอคะ จำชื่อได้พอแบบ ไม่แน่ใจอะว่ากล้วยนาคหรือเปล่า บวบแปบ มะเขือ นะ หมากอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้จัก อะไรน้อเนี่ยกินยังไงน้อเนี่ย <laughs> เป็นน้ำหนาม เอ๊ะหรือว่าคุ้นๆอยู่ว่าช่องไอ้ที่คนที่ติดตามกัน ช่องพี่ดอนไหม พาไป สอยที่ทุ่งนา คือลูกหมากตำลึงนะคะ โอ้ มะระ มะระใหญ่ โอกินาวาใหญ่มากยังไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้เท่ากับมะระจีนเลย โอ้ โอ้ บวบงู ยานะนี่ คำบอกงู <laughs> แม่นบ่คะ ขนุนอ่อน สงสัยจะได้กินไก่นึ่งใส่ตะไคร้ เป็นเมี่ยงปีใหม่นะ โอ้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้สำหรับทำแจ่วฮ้อน แล้วก็ซูชิปีใหม่ เดี๋ยวห่อซูชิกินกับครอบครัว อ๋อนั่งรถบัสมา ผมก็ร่วงไปทุกที่ นั่งรถบัสมาเอาไปไหวแน่ <laughs> รถบัสคันใหญ่ หอยอะไรเนี่ย ปิดตู้ให้เขาก่อน โอ้ ปลาทะเลตัวใหญ่ๆ ติ่มซำเยอะแยะ ซาลาเปา กุ้งพันอ้อย เดี๋ยวเครื่องนึ่ง ที่นึ่ง อ๋อสอดส่องอัปเดต <laughs> สอดส่องชื่อช่องผู้ติดตามกันนะ ร้านนี้เคยมาแล้วเนาะ ถ้ารีวิวก็ไม่เรียกว่ารีวิวนะ เรียกว่าชวนมาซื้อด้วยกัน ชวนมาดูด้วยกัน จะได้กินแจ่วฮ้อนแล้วไม่รู้สึกจะไม่เคยทำแจ่วฮ้อนกินเองนะมีแต่กินกับเพื่อนแล้วมีคนอื่นทำให้กิน วุ้นเส้นก็ซื้อแล้วตั้งแต่ รอบก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้นะคะ มาม่าขาดบ้านไม่ได้ อันนี้ ก็ เขาจะปิดตรงที่ ว่าส่วนผสมอะ น้ำจิ้มแจ่วเนี่ย มันเป็นเนื้อเนาะ spicy dipping sauce มันก็น่าจะมีความขมนะ แต่ว่ามันอาจจะมีแบบไม่ขม ดูสิ อยากหาภาษาไทยอะแต่ว่าเขาปิดตัวเนี้ย ภาษาไทยมันอยู่ด้านล่าง ถั่วเหลืองหมดตั้งนานละ ซื้อไปไว้ทำน้ำเต้าหู้ ดูขวดน้ำมันมะกอกน่ารักเนาะ 27.90 คูณไป 4 คูณ 4 บาท มันมีชา ที่ชื่อบิวตี้ ชาอะไรเอ่ย อะโลเวรา กับพีช แล้วก็มันมี กาแฟโสม กาแฟโสมราคา 95ถ้าจะหอมนะ แต่มันมีตัวหนึ่งที่ซื้อมาจาก ฝั่งประเทศลาว คนไทยนำเข้านะฮะ มันจะหอมโสมมาก เดี๋ยวต้องเหลือแรงไว้ หิ้วถุงสองข้างแล้วก็พายกระเป๋าอันนึงกลับบ้าน ขนาดมาตัวเบาๆแค่กระเป๋านะคะ ก็ยังแบบว่า เสื้อเนี่ยมันทำให้เราหน่วง มันหนักตรงไหล่ ขนาดยังไม่ซื้ออะไรเยอะ หนักตรงไหล่แล้ว กาแฟ 3 in 1 ก็อยากได้ แต่ว่า เลี่ยงดีกว่า กิน ดื่มอเมริกาโน่ดีกว่า แต่ว่ารู้สึกอยากจะซื้อ นมตัวนี้ เอาไว้กินกับโรตี เอาไปใส่โรตี หาทางกลับก่อนค่ะ อยากจะกินโอวัลติน ไปหลายๆร้านมีไมโลนะ แต่ว่าเดี๋ยวเผื่อไปอีกร้านหนึ่ง ที่ร้านนั้นไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่ เผื่อเขามีโอวัลติน ทุกคนไปถอดแล้ว
Thank you.
ให้เขาจ่ายก่อนเพราะว่าเขามีแค่ขวดเครื่องดื่ม2ขวดของเรามีรถหนึ่ง
Tack, tusen tack för det.
คนนั้นมี 3-4 ชิ้น ให้เขาไปก่อน ทุกคนปาใส่ถุงมือแล้วปาจะกลับบ้านแล้วเอามือออกมาใช้โทรศัพท์ไม่ได้แล้วนะหนาวแล้วก็จะหิ้ว ด้วย อยากหิ้วแล้วก็ direct กลับบ้านเลยบ๊ายบายนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบายค่ะ